สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับซีบราวันนี้เราก็จะมาแนะนำเจ้าเสือนะครับสำหรับใครที่เป็น main เจ้าเสือหรือสาวกเจ้าเสือทาฟาก้ารอนั่นเองนะฮะมี3ตัวในเกมนะครับจะมาแนะนำจัดอันดับว่าตัวไหนดีที่สุดในเกมนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งนั้นนะครับว่าตัวไหนดีสุดเนาะเผื่อมือใหม่ไม่รู้นะครับแต่ผู้เล่นเก่าๆก็คงจะรู้แล้วว่าตัวไหนดีสุดเนาะแต่เผื่อคนเพิ่งเล่นเกมนี้หรือเข้ามาดูใหม่นะฮะจะได้รู้เนาะว่าตัวนี้ในเกมเขาใช้ตัวไหนกันนะครับโอเค ก่อนจะไปดูนะครับขอฝากชื่อผู้ที่สนับสนุนช่องซีบราเข้ามานะครับพับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ donate กันเข้ามาทั่วหน้านะครับมีกำลังใจในการทำคลิปขึ้นมาอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหคึกเลยนะฮะใครอยากมีชื่อขึ้นแบบนี้นะฮะสามารถสนับสนุนช่องเข้ามาได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับ
Okay.
ทั้ง True Money มันเลยพร้อมเพย์นะฮะใครอยากสนับสนุนเข้ามาทางไหนก็สามารถโอนเข้ามาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปตัวแรกนะครับจะเป็นเจ้าเสือนะครับสายป้องกันสีแดงนะฮะภาควาโนคุนินะฮะตัวนี้เป็นตัวที่เข้ามานานนะครับเข้ามาก่อนโซโรจูโร่จะมามันเข้ามาช่วงประมาณช่วงสแตมปิดมาครั้งแรกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดเนาะตัวนี้เข้ามานะฮะเข้ามานานเป็นตัวธรรมดาที่สามารถหาเศษได้ในร้านค้าครับ ยอมรับว่าโมเดลเท่นะครับดูโมเดลเขาก่อน โมเดลมันเท่นะฮะดู ออกแบบมาได้ดีนะฮะคือแบบตามฉบับอนิเมะมังงะคือดูดีมาก ชุดนี้มันแบบมีผ้าคลุมอย่างเงี้ยเป็นลายดาวดอกจันโอ้โหสวยมากครับแต่ตัวนี้เป็นตัวของเจ้าเสือที่กากที่สุดในเกมนะครับมันไม่เก่งนะฮะตัวนี้ทำไมมันถึงไม่เก่งอ่ะมันไม่เก่งเพราะ skill นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของมันก่อนนะครับ skill นะครับ skill แรกจะเป็น room นะฮะจะเป็นการเปิดม่าน room ขึ้นมานะครับลดพลังป้องกันของศัตรู 30% แล้วก็ลด speed 30% นะฮะสูงสุด5ครั้งนะครับมีผลแค่2วินาทีนะครับคือมัน เฮ้ยมึงสั้นไปหรือเปล่าฮะคือมันไม่ได้ดีอะไรมากมายนะฮะสำหรับ skill นี้เนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตัวนี้ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เปิด skill room support เพื่อนได้ดีนะฮะทำให้เพื่อนตีง่ายนะเพราะว่ามันจะลด ไอ้ป้องกันของอีกศัตรูอย่างเงี้ยทำให้เพื่อนตีแรงแต่เดี๋ยวนี้ damage มันจัดกันมากก็คือไม่จำเป็นต้องมี skill นี้เพื่อนเขาก็อยู่กันได้นะครับคือเพื่อนไม่ต้องการมึงทีมไม่ต้องการมึงอ่ะเข้าใจไหมประมาณนี้นะครับ cooldown 32วินาทีครับ skill นี้ไม่ดีนะครับบอกเลยว่าไม่ดีจริงๆมาดู skill ต่อมาของเขาครับ skill ต่อมาแกมมานะครับอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่นะฮะยิ่งไม่ดีนะครับโดนโคตรยากครับ skill นี้ฮะถึงมัน damage 738แต่มันไม่ค่อยโดนฮะใช้ยังไงแม่งมันก็ไม่โดนว่ะคือมันเล็งเป้าโคตรยากครับสำหรับ skill นี้เนาะแต่มันติด stun 7วิเลยนะ stun นานฮะโดนก็มีหนาวนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่หนาวเพราะมันจะไม่โดนนะครับเนาะสำหรับ skill นี้โดนยากโคตรสัสๆเลยนะฮะ cooldown ก็นาน48วินาทีคือ ต้องกะจังหวะเป็นจริงๆถึงจะเล่นตัวนี้ได้นะครับซึ่ง ระดับการใช้ skill play การเล่นตัวนี้นะครับถ้าให้10นะ เต็ม10ผมให้11ว่ะแม่งยากเกินเกณฑ์นะฮะตัวนี้แม่งต้อง remake skill ใหม่นะครับอยากให้บันได remake skill ใหม่ของตัวนี้มากเพราะว่าโมเดลมันเท่เนาะคุณสมบัติติดตัวของเขาก็จะประมาณนี้นะฮะมีลดความเสียหายทั่วไปเนาะค่าก็มีฮิวเนาะเหมือนตัวทั่วไปครับไม่มีอะไรเด่นเลยคือแบบกากนะครับตัวนี้โอเค ตัวต่อมาเป็นเจ้าเสือสายวิ่งสีเขียวนะครับตัวนี้นี่ขอเท้าความก่อนนะครับเคยเป็นตัว main ของผมนะเมื่อก่อนตอนสมัครเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับตัวนี้คือตัวที่ผมใช้เป็น main เลยนะฮะและตัวนี้เขาก็เคยเป็นตัววิ่งที่หนึ่งในเกมนะครับยืนหนึ่งในเกมก่อนที่โดฟามิงโกจะมาอันนี้ไม่ได้โม้นะมันเคยเป็นอยู่จุดสูงสุดของสายวิ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะมันเคยเป็นตัวที่ดี perfect มากคือ จุกพลิกเกมได้แบบโคตรเกรียนโคตรดีโคตรเทพโคตรเท่โคตรเทพครับสำหรับตัวนี้นะ โมเดลก็เท่นะฮะไม่ได้ใช่ว่าไม่เท่นะชุดนี้ก็เท่ครับในชีวิตจริงเสื้อแขนหนาวแบบนี้นี่แบบสวยมากดูนี่ดาบยาวชิบหายฮะดาบแม่งสูงกว่ามันอีกนะครับโอเค skill ของเขานะครับ skill แรกนะครับจะเป็นการเฉือนทิ้งนะฮะจะเป็นการเปิดม่านรูแล้วก็ฟันขึ้นดาบออกไปนะครับสร้าง damage 243นะครับมีผล10วินาทีก็คือมันจะมีผลมึนงงเนาะงงเดินไม่เป็นทางไม่เป็นที่เนาะสำหรับ skill นี้นะสับสน 100% cooldown 39วินาที skill นี้นะครับมันจะมีเทคนิคการใช้ก็คือตี 1-2 แล้วก็กด skill นี้นะครับเพราะมันโดนยากเนาะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องรอให้ศัตรู perfect dodge เนาะถ้าศัตรูไม่กด perfect dodge เนี่ย skill นี้มันจะไม่ค่อยโดนเพราะว่ามันค่อนข้าง dodge ง่ายมากเลยนะครับสำหรับ skill นี้เนาะเพราะว่าวงมันไม่ได้กว้างอะไรมากมายวงมันพอดีฮะแบบก็สมเหตุสมผลนะครับสำหรับ skill นี้เนาะ ตัว skill ต่อมานะครับจะเป็น Shamble ครับจะเป็นการสลับที่กับศัตรูนะครับลด speed ศัตรู 30% นะครับสำหรับ skill นี้ skill นี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่สามารถสลับที่กับศัตรูในพื้นที่ต่างระดับได้นะครับอย่างเช่นด่านเกาะเงือกเงี้ยเราจะ warp ศัตรูอย่างเงี้ยเหมือนไอ้ลูฟี่รอมันทำแบบนั้นได้นะครับแต่ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับเสียดายมากน่าจะ buff ให้มันทำแบบนั้นได้มันจะทำให้มันเกรียนมากแต่ก็น่าจะเกรียนเกินไปนะผมว่าแต่มันเคยเก่งมากนะสำหรับตัวนี้แอบเสียดายนะครับเพราะว่า ตัวเดี๋ยวนี้มันเก่งเกินตัวนี้มันไม่ได้โดน nerf ให้มันกากนะครับแค่ตัวเดี๋ยวนี้มันเก่งเกินไปเฉยๆนะครับแต่ถ้าใครชอบนะครับผมว่าตัวเนี้ยปั้นเวล100มี skill play ดีๆก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับเนาะสำหรับคนที่ชอบถ้าชอบครับอย่าไปสนครับจัดเลยนะฮะคุณสมบัติก็ประมาณนี้นะมีย่น cooldown ชิงสมบัติไวขึ้นเมื่อ HP มากเนาะประมาณนี้เหมือนตัววิ่งทั่วไปเนาะแต่ใครชอบครับเชื่อผมจัดสิ ต่อมาจะเป็นเจ้าเสือตัวนี้นะครับ จะเป็นสายวิ่งสีแดงที่ดีที่สุดในเกม เพราะว่าสามารถหาเศษในร้านค้าได้นะครับ แล้วก็สีแดงเป็นสี meta ของตอนนี้ เพราะว่าสีแดงชนะโรเจอร์กับโอเด้งได้ด้วยนะครับอย่างไอตัวเมื่อกี้สายวิ่งสีเขียวใช่ไหมแต่มันเป็นตัว Legendary นะเว้ยมันไม่สามารถหาเศษได้แบบนี้นะ แต่ตัวนี้หาเศษได้ปั้นง่ายนะครับ เก่งด้วยมาดู skill ของเขาก่อนนะฮะ skill เมตนะครับจะเป็นการเปิด room พุ่งชิงหัวใจนะครับ มีอัตราชิงหัวใจนะครับ ติดชะงัก 14 วินาทีนะฮะ ซึ่งมันนานมาก มันนาน มันขัดศัตรูได้ดี เวลาศัตรูจะดึงธงอย่างเงี้ย ติดชะงักจึกจึกมันเสียจังหวะเนาะ ตัวนี้มันทำได้ดีนะฮะ skill นี้ผมบอกเลยครับ เป็น skill ที่ถูกสร้างมาเพื่อฆ่าโรเจอร์เลยนะฮะ เพราะแอนิเมชัน skill มันไว ถึงจะเป็นโรเจอร์ก็เถอะ dodge หนียากนะครับ skill นี้ชิงหัวใจปุ๊บมันได้ heal ด้วยนะ มัน heal เราอีกทีนะครับลดพลังป้องกันศัตรูด้วย คือมัน perfect นะครับ skill นี้ perfect มาก สุดยอดนะฮะ skill ต่อมาก็ดีนะครับ Counter Shock skill 2จะเป็นการช็อตศัตรูนะครับ สร้าง damage 728 นะฮะ คือมันแรงโคตรโคตรโพดโพดนะฮะเชื่ออะไรจะแรงขนาดนี้นะครับ อัตราการเกิดไฟช็อต 100%ก็คือโดน skill นี้ยังไงก็โดนช็อตนะครับเนาะ ช็อต 5 วินาทีถือว่านานมากนะครับ แรง skill เนี้ยเป็น skill counter ที่ทีเดียวมีหงายแน่นอนครับ ผมกล้ารับประกันว่าทีเดียวมีหงายเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ combo มันก็ดีตีธรรมดามันก็ดีเนาะเคลื่อนที่ไวด้วยเป็นสายวิ่งสีแดงเนี่ย คุณสมบัติก็ประมาณนี้นะครับ ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50%เมื่อ HP มากกว่า 80 นั่นก็คือเน้น HP เยอะใส่เหรียญ HP บวกพลังป้องกันเนาะไม่ต้องไปใส่เหรียญ damage ก็ได้เพราะว่า damage เดี๋ยวนี้ติด boost damage หรือว่าเราเขาเรียกอะไรอ่ะติด boost ธรรมดาเนี่ยมันก็ได้แล้วนะครับสำหรับ skill นี้เนาะมันก็ตายแน่นอน skill หนึ่งเนี่ยมีเพิ่มความเร็วเนาะประมาณนี้ เหมือนตัวทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้เก่งมากติด meta ผมว่าถ้าเกมนี้เขาจัดอันดับ top ตัวละครกันเนี่ยตัวนี้จะอยู่ไม่ต่ำกว่า top 20 นะครับเนาะเพราะมันเป็นตัวที่เก่งมากนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเสือในเกมนะครับ ตอนนี้ยังมีแค่ 3 ตัวนะครับ อนาคตก็คงจะมีเข้ามาอีกเยอะนะครับ ใจผมอยากได้ในโมเดลร่าง Stampede นะครับ ชุดสีเหลืองน่ะ มันเท่นะ skill มันก็เท่ครับ แต่ก็คงต้องรออีกนานหรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสเข้ามาเลยนะครับ ใครชอบตัวนี้ก็สามารถเลือกได้ใน 3 ตัวนี้ไปก่อนนะครับเนาะก็เท่กันทุกตัวเลยฮะเพราะว่าตัวคนมันเท่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ